สวัสดีตอนบ่ายแก่ๆนะครับ วันนี้ผักทอผู้เฒ่านะครับ อยู่ในชุมชนตำบลด่านม่วงคำครับมีโอกาสก็ นานแล้วครับออกจากสวนครับ มาดูตลาดเพาะพันธุ์กล้าไม้ตำบลด่านม่วงคำครับ ซึ่งในตลาดนี้มีสมาชิกของในกลุ่มด้วยนะครับ ที่เพาะกล้าไม้จำหน่ายฮะ เป็นชุมชนนะครับคือเป็นตลาดนัดนะฮะ พืชผักสวนครัวครับ ที่นี่มีทุกอย่างนะฮะมีหลาย เจ้านะเป็น วิสาหกิจชุมชนในประจำหมู่บ้านประจำตำบลด่านม่วงคำด้วยนะครับ โดยเฉพาะนะครับการเพาะพันธุ์พืชผัก ครับกล้าพันธุ์ผักทุกชนิดนะฮะมีในนี้ทั้งพริกมะเขือนะครับ ผักต่างๆครับที่ใช้ ใน ครัวเรือนนะครับ มีทุกอย่างรวมทั้ง การ เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์กิ่งไม้ผลด้วยนะครับ ที่นี่มีเป็นร้อยๆฮะมีทุกชนิดนะครับ ที่นี่ นะครับ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มผักทอผู้เฒ่าเราก็ อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับในตลาดในด้วยหลายหลายท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นสวน ซึ่งในตำบลด่านม่วงคำนะครับ ทั้งหมู่บ้านนะฮะทำเพาะพันธุ์กล้าไม้ มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับก็มีนะฮะ ไม้ผลก็มี หลากหลาย ครับนานาชนิดนะฮะต้องการพันธุ์ ไม้ผลชนิดไหนในประเทศนะครับ มาที่นี่รับรองครับไม่ผิดหวังเลยนะครับ พิกัดอยู่ที่ ตำบลด่านม่วงคำนะครับอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ ไม้ป่าก็มีนะครับ มีทั้งปุ๋ยแล้วก็มีทั้งดินปลูกต้นไม้ก็มีนะครับ ที่นี่นะครับ สวน มีเป็นร้อยๆสวนนะฮะ อยากต้องการที่ไหนมาที่นี่รับรองครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า สมาชิกเราแล้วก็ เพาะพันธุ์ พืช ไม้ ผลแล้วก็พืชผักสวนครัวครับ โดยเฉพาะมะเขือครับ บ้านป่าปอหนึ่งนะครับ เราจะไปดูว่า ก็มีเยอะไหมนะครับ ในวันนี้มีหลังจากที่เราไปจำหน่ายสินค้าที่ จังหวัดมุกดาหารก็ได้การตอบรับอย่างดีครับ เราจะไปดูว่าจะเหลือ มากน้อยเท่าไหร่นะครับ ในวันนี้ ไปครับติดตามกันครับผม